ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะ ให้มีความรู้สึกว่าสบาย ไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายของเราตึงเกร็ง ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี กากนี้ให้เลือดลมในตัวของเราเดินได้สะดวก จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยกันนะจ๊ะ แล้วก็ รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ จำง่ายๆว่าอยู่ในบริเวณแถวกลางท้อง ที่ เราพอที่จะประมาณว่าตรงนี้นะ คือฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่น และก็เป็นต้นทางไปสู่อายตนะนิพพาน พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ทุกพระองค์ไม่มีเว้นแม้แต่องค์เดียว ท่านเริ่มต้นหยุดใจ เอาไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นเราก็รวมใจมาหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ตรงนี้นะจ๊ะ กลางท้องเราเหนือสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ แล้วก็นึกถึงบุญที่เราทำผ่านมา ด้วยใจที่ชื่นบานในทุกบุญ ทุกบารมีทุกภพทุกชาติ กระทั่งถึงปัจจุบันในชาติที่ ไม่ว่าจะเป็นบุญสงเคราะห์โลก ช่วยเหลือคนยากคนจนสร้างโรงเรียนโรงพยาบาล กระทั่งบุญ ที่ทำในแหล่งแห่งเนื้อนาบุญทั้งทานศีลภาวนาเป็นต้น โดยเฉพาะวันนี้วันอาทิตย์ต้นเดือน ภาคเช้า เราได้ สวดมนต์ เจริญภาวนา เมื่อใจหยุดนิ่งก็ บูชาข้าวพระ กลั่นของหยาบไปเป็นของละเอียด ไปถวายเป็นพุทธบูชา แด่พระธรรมกายของพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน ในอายตนะนิพพาน ภาคปลาย ก็ได้ ฟังเรื่องราวดีๆซึ่งเป็นธรรมะแห่งจิต ที่เป็นกุศล เราก็นึกรวมบุญทุกบุญ ไว้ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ให้เป็นดวงบุญใสๆกลมครอบตัวเหมือนดวงแก้ว ใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูกที่เจรไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย หรือ อย่างน้อยก็ใส เหมือนก้อนน้ำแข็งใสๆกระจกใสๆ หรือน้ำใสๆนะจ๊ะ กลมครอบตัว สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน ใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ ในคืนวันเพ็ญ ที่เรามองเห็นแล้วไม่จ้าตา ไม่แสบไม่เคืองตาของเรานะจ๊ะ ให้นึกถึงบุญนี้ด้วยใจที่เบิกบานแช่มชื่น เพราะบุญเป็นบ่อเกิดแห่งความสุข และความสำเร็จในชีวิต ตั้งแต่เบื้องต้น เป็นปุถุชนจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นก็ให้ตรึก ระลึกนึกถึงบุญนี้ ดวงบุญใสๆนี้ ให้ต่อเนื่องกันไป ส่วนใครที่ ได้เข้าถึงสิ่งที่มีอยู่ในตัว ของเรา เช่นเข้าถึงดวงธรรมกายมนุษย์ละเอียดกายทิพย์พรหมโลกพรหม หรือกายธรรมก็ เอาใจหยุดไปตามสภาวะธรรมนั้น หยุดนิ่งเฉยๆ ไม่ต้องไปทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ นิ่งนิ่ง นุ่มนุ่ม เบาเบา สบายสบาย ใจเย็นเย็น หยุดนี่เราจะเป็นตัวสำเร็จ ให้เราดับทุกข์ได้ หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ เช่นเดียวกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือพระอริยเจ้าทั้งหลาย ที่ผ่านมาในอดีตนะจ๊ะ อดีตเป็นอย่างไรปัจจุบันและอนาคตก็เป็นเช่นนั้น หยุดนั่นแหละเป็นตัวสำเร็จ ปัจจัยหยุดถูกส่วนมันจะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน เคลื่อนเข้าไป ยิ่งหยุดนิ่ง ยิ่งดิ่งได้เร็วทีเดียว เป็นการเคลื่อนภายใน ต่างจากการเคลื่อนของรถหรือยานพาหนะทางโลก ยิ่งเหยียบคันเร่งยิ่งเร็ว แต่ ถ้าเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน ยิ่งหยุดใจยิ่งเร็วไวทีเดียว หยุดนี่แหละเป็นตัวสำเร็จ เพราะนั้นเพื่อให้ ประคองใจ ให้หยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆเพื่อที่ว่ากระแสทานแห่งบุญที่เราทำผ่านมาทั้งหมด จะได้กลั่นใสๆเป็นบารมีของเรา ติดไปในภพชาติเบื้องหน้า ให้ผังแห่ง ความสำเร็จได้บังเกิดขึ้น ตามความปรารถนาของเรานะจ๊ะ ให้หยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง อย่างสบายสบาย ให้ใจใสใส ตอนนี้หยุดอยู่ในกลาง ดวงบุญใสใส ประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง หยุดนิ่ง ในนิ่ง นิ่งในนิ่ง ใส ในใส ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลาง ดวงใสใส นึกถึงบุญของเราที่ฐานจิตในใจ เป็นผังสำเร็จติดไปในภพชาติเบื้องหน้า ให้เราสมบูรณ์ไปด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพานวิชาธรรมกาย เกิดมาก็ระลึกชาติได้ เห็นธรรมะตั้งแต่ยังเยาว์วัยสร้างบารมีเรื่อยไป จนกว่าจะหมดอายุขัยไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม ให้ได้เกิดในครอบครัวธรรมกาย ในสิ่งแวดล้อมที่เกื้อหนุนต่อการสร้างบารมี จะมีบริษัทบริวารก็ให้ซื่อสัตย์สุจริต เป็นบัณฑิตเป็นนักปราชญ์ ให้จงรักภักดีสนับสนุนในการสร้าง บารมีของเรา ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม ให้บุญนี้ถึงแก่บรรพบุรุษบุพการี หมู่ญาติ สนิทมิตรสหายสัมพันธชนที่ละโลกไปแล้วจะอยู่ในภพภูมิใดก็ตาม ที่ทุกข์มากก็ให้ทุกข์น้อย ที่ทุกข์น้อยก็ให้พ้นทุกข์ ที่สุขน้อยก็ให้สุขมาก สุขมากแล้วก็ให้มากเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างนี้เป็นต้นนะจ๊ะ ส่วนปัจจุบันชาติเรากำลังสร้างบารมีอยู่ ก็ให้บุญนี้ มาเชื่อมสายสมบัติ ให้เราได้มีทรัพย์สินเงินทอง ที่ได้มา โดยการประกอบสัมมาอาชีวะ ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงาม เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ เป็นมหาเศรษฐีคู่บุญค้ำจุลพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ให้ได้บรรลุธรรม ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและมหาปูชนียาจารย์ ธุรกิจการงานใดที่จะนำชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองก็ให้ เราได้ เจอ ธุรกิจการงาน ตรงนั้นอย่างสะดวกสบายอย่างง่ายได้ อย่างนี้ลาธิษฐานอย่างนี้เป็นต้น สุขภาพร่างกายในปัจจุบันชาติให้แข็งแรง อายุขัยยืนยาวได้สร้างบารมีไปนานๆ ที่จนก็ให้รวยที่ป่วยก็ให้หาย ใครไหนก็ให้รักเราอย่างเนี้ยต้น ให้ลูกเต้าอยู่ในโอวาทมีศีลมีธรรม เนี่ยเราอธิษฐาน จิตของเราไป กลายเป็นคู่กรรมคู่เวรที่เราได้เคยพลาดพลั้ง ล่วงเกิน เขาจะโดยเจตนาไม่เจตนาในยามที่อกุศลก็สิงจิต ให้กระทำความผิดด้วยกายวาจาด้วยใจ ก็ให้บุญนี้ ไปแก้ไข ให้เป็นอโหสิกรรม หนักเป็นเบาเบาเป็นหาย แต่เราจะหมด อายุไขก็ให้ เดินทางอย่างสะดวกสบายอย่างง่ายดาย ในพระธรรมกายไปสู่ดุสิตบุรีวงศ์วิเศษ เขตบรมโพธิสัตว์ อย่างมีสติสัมปชัญญะทุกอย่าง แล้วก็อธิษฐานจิตของเราไป เป็นผังสำเร็จ โดยอานุภาพแห่งบุญที่เราได้ทำในวันนี้ ในทุกบุญ และที่ทำมาในอดีต ที่ผ่านมา ให้ความปรารถนาของเรานี่สำเร็จเป็นอัศจรรย์เลยเนี่ย อธิษฐานจิตใจที่ ใสใส กลางดวงบุญใสๆของเรานะจ๊ะ